ครับนะ เดี๋ยวรีบไปถอดดูเลยนะครับสำหรับรอกไดว่าทาทูล่านะครับที่ของใครใช้งานแล้วเวลาตีเหยื่อนะไม่ใช่เวลาหมุนเหยื่อเก็บนะเวลาตีเหยื่อมีเสียงแกรกแกรกอะไรแบบนี้แกรกแกรกอะไรแบบนี้นะครับเวลาตีนะตอนตีตอนหวดเหยื่อเนี่ยนะครับ เสียงแบบนี้เกิดจากอะไรนะครับนะคลิปนี้มีประโยชน์นะรีบไปแกะเช็คดูนะครับ เสียงแบบนี้เกิดจากสลัก spool นะครับมันยกมันหลบมันไอเฟือง pinion เนี่ยครับ มันไม่พ้นสลัก spool นะครับเนี่ยมันจะสีเงี้ย มันจะสีเงี้ย นะตอนเราตีนะ มันจะเสียดสีกันแบบนี้แล้วมันก็เลยจะเกิดเสียงดังแคลกแคลกอะไรแบบนี้เป็นบางจังหวะบางครั้งก็ดังตีบางไม้ก็ดังบางไม้ก็ไม่ดัง นะครับ ใครมีอาการเสียงดังแบบนี้นะไปเช็คดู4อย่างนะครับ4อย่างที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับ อาจทำให้เกิดเสียงดังแบบที่ผมว่าได้นะครับ อย่างนี้เลย เฟรมกลางนะครับอันดับแรกนะครับ พื้นเฟรมกลางนะครับ เนี่ย เกิดการเสียดสีประจำสึกไหมมีรอยสึกแบบนี้ไหมนะครับสึกเยอะสึกน้อยนะครับไปดูนะครับนี่ก็คือ1สาเหตุนะครับ นะสาเหตุที่2นะครับก็ ตัวนี้เลยนะนี่พื้นตัวนี้นะครับเห็นไหม พื้นตัวนี้สึกไปนะครับนี่อย่างนี้ นะ มีผลนะ2สาเหตุแล้วนะครับ สาเหตุที่3นะครับ ตัวนี้ นี่สึกไหมแต่ตัวนี้อันนี้ไม่ค่อยสึกนะนิดหน่อยบางคนก็สึกกินไปเยอะเลยนะที่ขอบนะนี่สาเหตุที่3นะครับ ส่วนสาเหตุที่4สาเหตุสุดท้ายก็คือ ลูกปืน spool นะครับ ลูกปืน spool อาจจะตีเหยื่อไม่ออกแล้วลูกปืนอาจจะไม่ลื่นแล้ว ลูกปืนไม่ลื่นแล้วเรา จะต้องปรับคอนเยอะใช่ไหมเพื่อให้ลื่นๆใช่ไหมพอเราปรับคอนออกห่างเนี่ยนะครับ จะมีผลโดยตรงกับแกน spool กับตัวนี้เลยพอเราปรับคอนออกห่างเนี่ยระยะคอนมันยกห่างแล้วใช่ไหม เวลาเราตีเหยื่อเนี่ยไอ้ spool เนี่ยมันดิ้นได้นะครับดิ้นเยอะมันมีการดิ้นเยอะดิ้นมาแล้วก็มาสีกับสลัก กับไอตัวเนี้ยไอร่องสี่ร่องเนี้ยของเฟือง pinion นะ มันมีช่องว่างเยอะอะพอเวลาคลายคอนเยอะใช่ไหม เพราะว่ารอกเรามันลูกปืนไม่ลื่นใช่ไหมเราต้องปรับคอนเราจะพยายามทำยังไงให้มันลื่นให้มันตีออกอะเราต้องปรับคอนเยอะใช่ป่ะเพราะเราปรับแม่เหล็กลงเบอร์ลึกๆแล้วมันก็ ไม่ค่อยได้ระยะที่เราต้องการใช่ไหมเราต้องปรับคอนช่วยใช่ไหม พอเราปรับคอนช่วยช่องว่างของ spool มันเยอะนะมันก็เลยดิ้นมาโดนกันนะนี่อันนี้คือ4สาเหตุนะแน่นอนเลย confirm เลยต้องมีสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งนี่แหละในรอกตัวของน้าที่ดังอยู่นะลองไปดู4อย่างนี้ที่ผมบอกนะถ้าลูกปืนไม่ลื่นก็เอาลูกปืนมาล้างใหม่แล้วหยอดน้ำมันใหม่นะถ้าเกิดไอ้พวกนี้ มันไม่เสียนะเราต้องปรับสังเกตดูก่อนเราตีเนี่ยเราปรับคอนเยอะเกินไปไหมห่างไหมถ้าห่างมากนะแสดงว่าลูกปืนมีปัญหาแล้วเราต้องล้างลูกปืนใหม่นะครับทำให้ลูกปืนลื่นหรือเปลี่ยนลูกปืนใหม่อะไรไปประมาณนั้นเลยนะครับนะถ้าลูกปืนเราลื่นอยู่นะนี่เลยมาดู3ตัวนี้ภายในเลยนะครับ แน่นอนนะ confirm นะครับ3ตัวนี้ต้องมีตัวไหนเสียแน่นอนอาการตีแล้วเสียงดังแกรกแกรกแกรกอะไรแบบนี้นะเวลาเราหวดเหยื่อนะลองไปเช็ครอกแกะดูรอกด่วนเลยนะครับรอกใครมีอาการแบบนี้นะครับเสียงดังเวลาตี